สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม Champ Peerapol ครับทุกวันอังคารรายการของเราจะเป็นสวรรค์สำหรับคนรักฟุตบอลไทยเพราะทุกช็อตเด็ดที่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอล โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนั้นเราจัดไปร้อนเป็นไฟเพราะคุณผู้ชมครับเกมที่ผมจะนำเสนอนั้นเป็นการเจอกันของแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วบุรีรัมย์พบกับรองแชมป์ปีที่แล้วเมืองทองบุรีรัมย์แม้จะอยู่อันดับที่สิบหลังๆผลงานเริ่มดีขึ้นดีขึ้นส่วนเมืองทองเป็นจ่าฝูงมาตลอดแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเล่นในบ้านโดนสุพรรณบุกมายิงคาถิ่นห้าต่อสองฉะนั้นเกมนี้สำคัญสุดๆใครชนะความมั่นใจในการจะก้าวถึงแชมป์ในฤดูกาลนี้จะเพิ่มเอกมากมายมหาศาลเด็ดแค่ไหนร้อนแค่ไหนเราจัดไป มาที่บ้านของบุรีรัมย์นะครับเจ้าบ้านวันนี้อยู่ในชุดขาวฮะส่วนเมืองทองในชุดเทาแค่สิบห้านาทีนะครับมาริโอชิปให้กับทิติพันธ์ กระดกลูกนี้เฉียดเสาไปนิดเดียว บุรีรัมย์มาบ้างอนาวินจูจีนครับล็อกเข้าซ้ายซัดแอนเสียวโอ้โหเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับธีรทรบุญมาทันกระชากหลบงดงามฮะแล้วก็ไปปะทะกับอาทิตย์โอ้โหกรรมการชักใบแดงเลยฮะกรรมการไล่ธีรทรบุญมาทันออกจากสนามเดี๋ยวดูฮะว่าภาพช้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูเท้าซ้ายนะฮะเหมือนกับไปเนี่ยฮะไปเปิดปุ่มใส่เขาโอ้โหบุรีรัมย์เหลือเพียงแค่สิบคนนะฮะจิรวัฒน์มัคคารมไม่แคร์ฮะน้อยกว่าคนหนึ่งบุกแต่กวินยัง super save และจังหวะนี้นะครับ โอ้โหบุรีรัมย์โดนฟาวนะฮะ ทางด้านกรรมการเป่าฟาวแต่เหมือนกับบุรีรัมย์ไม่ได้ยินครับคายฮิราโนะสุโกย what a goal แต่กรรมการเป่าฟาวไปแล้วโอ้โหบุรีรัมย์มองว่าลูกนี้กรรมการน่าให้เล่นต่อนะเพราะว่าทีมกำลังได้เปรียบ เมืองทองโชคดีไปฮะ และโอกาสสุดท้ายคายโคกวิน super save ฮะจบเกมเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แข่ง สิบสอง นัดเท่ากันบุรีรัมย์เจ้าบ้านมี สิบเจ็ด แต้มนะครับอยู่ที่ สิบสอง ส่วนเมืองทองครับมี ยี่สิบสี่ แต้มเป็นรองจ่าฝูง จากคู่สุดมันมาสู่ประตูสุดงามช็อตเด็ดไหนเจ๋งสุดเราจัดไปในสามที่สุด อันดับสามชัยนาทส่งเข้าประกวดโจแต่ขึ้นโอ้โหยิงกระสุนจากเกือบสี่สิบเมตรสุดยอด Number two สิงห์ท่าเรือมาแล้วยอดรักนาเมืองรักแต่งแล้วอัด และอันดับหนึ่งฮะสุดยอดความภูมิใจของชาวไทยเลสเตอร์ซิตี้แชมป์บอลอังกฤษนะครับที่มีเจ้าของเป็นคนไทยบินไกลมาฉลองแชมป์ที่กรุงเทพเมื่อวานนี้ช็อตเด็ดในงานมีตรึมพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราจัดไป